สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับมุกอีกแล้วนะคะ จากจัดหางานแม่บ้านดีๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีงานเป็นแม่บ้านกึ่งดูแลน้องหมามานะคะ ค่าจ้างจะได้อยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเลยนะคะ สถานที่ทำงานจะอยู่ที่บางกรวยนนทบุรีนะคะ ที่บ้านอยู่กันแค่ สี่ คนมีหมา สอง ตัวนะคะ น้องหมาจะเป็นพันธุ์เวสตี้เตเรียเลยนะคะกำลังน่ารักเลยนะคะ แต่ว่าขอคนที่รักสัตว์หรือว่าไม่รังเกียจสัตว์นะคะ เพราะว่าจะต้องดูแลน้องนะคะ ก็คือให้อาหารป้อนยาอาบน้ำนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านปัดกวาดเช็ดถูซักผ้ารีดผ้าเลยนะคะ แต่ว่าบ้านนี้ไม่ต้องทำอาหารนะคะ มีที่พักให้ค่ะ
ပြန်လာတယ်
อยู่ฟรีกินฟรีกับนายจ้างเลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
มีวันหยุดให้สี่วันถ้าไม่หยุดก็จะได้เป็นโอที
ဘာ ဖြစ်လို့လဲ ทำไมอ่ะ
วันละห้าร้อยไปเลยเนาะสำหรับใครที่สนใจงานนี้นะคะ อยากทำงานนี้สามารถเข้ามาสมัครงานกับทางเราได้เลยนะคะ
อ๋อ
แม่บ้านดีดีเซอร์วิสค่ะ
แล้วเราสมัครพูดได้ မလား
อยู่จรัญสนิทวงศ์ แปดสิบสองทับหนึ่งนะคะ อยู่แถวสะพานพระรามเจ็ดในกรุงเทพนะคะสำหรับใครที่
อ๋อ ဒီမှာလာ အေးဖို့ အော် โอเค
ไม่ชัวร์ก็สามารถทักแชทสอบถามมาได้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝีมือ ดูแลได้ทันที อยากได้คนดูแลแบบมืออา